การดื่มน้ำเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการดูแลสุขภาพ วันนี้นำข้อมูลดีๆมาฝากทุกท่าน ดื่มน้ำตอนไหนดีที่สุดไปฟังกันเลยค่ะ หลังจากตื่นนอนดื่มน้ำอย่างน้อย 1 แก้ว เพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีความเข้มข้นของเลือดสูง และในระหว่าง 9 โมงถึง 10 โมงอย่างน้อยดื่มน้ำ 2 แก้ว ช่วยชำระของเสียในร่างกาย และในระหว่างช่วงบ่ายๆ บ่ายโมงถึง 2 โมง ควรจะได้รับน้ำ 3 แก้วอย่างน้อย เพื่อช่วยให้สมองสดชื่น ลดอาการเมื่อยล้าหลังทำงานช่วงบ่ายๆ เมื่อตกตอนเย็นๆ ในระหว่างเวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่ม ได้รับน้ำอย่างน้อย 3 แก้ว ช่วยลดระดับความดันภายในร่างกาย และก่อนนอนอย่าลืมดื่มน้ำ 1 แก้ว ช่วยชำระสิ่งตกค้างในลำไส้และกระเพาะอาหารค่ะ